เรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟังหรือไปบอกใครใครก็ไม่เชื่อ นะ มันไม่เชื่อจริงๆมันเหลือเชื่อเกินเชื่อไปเล่าเมื่อไหร่ก็ไม่มีเชื่อหรอกครับถ้าไม่ได้เห็นแล้วถ้าไม่ได้เป็น เอฟ ซี เรื่องอะไรทำไมไปเล่าแล้วไม่เชื่อถ้าได้ไม่เห็นหรือไม่เป็น เอฟ ซี ก็จะไม่เชื่อ เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่นี่นี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยอยู่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาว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  <laughs> ก่อนไปเรื่องอื่นฝากดูแลสายตาตัวเองนะใช้แว่นสายตาทั่วๆไป เนี่ย มันแสบ มันเป็นเลนส์พลาสติก หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบอะไรประมาณนี้แหละเลนส์พลาสติกลอกๆลายๆเดี๋ยวหักเดี๋ยวเปาะเดี๋ยวแตก เกิดจากว่า มันไม่มีตัวกรองแสงด้วยนะใส่แล้วแสบน้ำหูน้ำตาไหล นะยิ่งใส่ยิ่งแสบอะ เปลี่ยนซะมาใช้แว่นที่มีตัวกรองแสงแบบนี้ อันนี้เลนส์กระจกแท้นะครับเลนส์กระจกแท้กรอบโลหะอย่างดีขาโลหะอย่างดีนะครับแข็งแรงทนทาน นะ ลุงใช้มาสี่ปีแล้วนี่อย่าอย่าเอ็ดไปบอกเฉพาะ เอฟ ซี อีลานะ คนไม่ได้เป็น เอฟ ซี อีลามองไม่เห็นช่องนี้หรอก <laughs> เปลี่ยนในที่นี้เลยหนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้า หนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้านะเฉพาะ เอฟ ซี อีลานะไม่ใช่ เอฟ ซี จะไม่เห็นไง <laughs> หลายๆครั้งหลายๆคนหลายๆชีวิตนะครับเกิดมาก็ มีความสมบูรณ์แบบของชีวิตไม่เท่ากัน หลายๆคนหลายๆครอบครัว ต้องใช้ชีวิตในการปากกัดตีนถีบเพื่อที่จะให้ชีวิตรอด แล้วให้ชีวิตอยู่ได้ บางคนครอบครัว อยู่ด้วยกันแบบอบอุ่นสมบูรณ์มีพ่อมีแม่มีลูกมีบ้านมีช่องอยู่บางคนครอบครัวอยู่แบบสมบูรณ์แต่ ไม่มีบ้านจะอยู่ต้องไปอาศัยที่อื่นอยู่อะไรแบบนี้นะครับ นี่เรื่องราวของ สาวน้อยคนหนึ่งที่ คนเราถ้าเป็น เอฟ ซี นะถึงจะเข้าใจ สู้ชีวิตนะครับตอนเล็กเกิดมาก็ อยู่กับแม่ไม่ได้นานก็ต้องมาอาศัยอยู่กับ ปู่กับย่านะครับใช้ชีวิตวัยเด็กด้วยการอาศัย ปู่กับย่าดูแลจนเติบใหญ่ เนื่องจากพ่อแม่แยกทางกัน แต่ด้วย ความฝันด้วยประสบการณ์ด้วยการส่งเสริมในวัยเด็กเห็นแววตั้งแต่เล็กของญาติ ก็ส่งเสริมให้ไปร้องไปรำแล้วก็ หลังจากนั้นน้องก็ร้องรำชอบมาตลอด จนมา ถึงวัยที่เติบใหญ่ ประกวดโน่นนี่นั่นถึงวัยเติบใหญ่ ก็เข้ามาในรายการแข่งขันของระดับโรงเรียนนะของโรงเรียนระดับประเทศก็ชนะมาหลายเวทีทั้งทั้งที่องค์ประกอบอย่างอื่นนะ น้องไม่มีเลย อย่างเช่น ความพร้อมของครอบครัวการ เขาเรียก การหนุนหรือการส่งเสริมด้านอื่นๆไม่มีเพราะว่า ก็อย่างว่าปู่ย่าเลี้ยงอ่ะก็ได้ประมาณหนึ่งนะไม่ใช่ปู่ย่าไม่ใช่คนมีตังค์ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเพราะว่า น้องสู้น้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง บางครอบครัวมีทุกอย่างครบด้วยซ้ำไปมีการส่งเสริมของพ่อแม่ด้วยซ้ำไปก็ยังไม่สามารถที่จะมีสิ่งเหล่านี้ได้ ลุงถึงได้บอกว่า อยู่ๆไปเล่าให้คนที่ไม่เคยอยู่ในวงการนี้หรือไม่ได้เป็น เอฟ ซี หรือไม่ได้เป็น คนติดตามเรื่องนี้อยู่ไม่มีใครเชื่อหรอกว่า เนี่ย สร้างมาแค่สองปีกว่า เนี่ยอายุแค่สิบเก้าปีเอง มีได้ขนาดนี้สร้างมาได้ขนาดนี้ เชื่อไหมไม่เชื่อนะ ลุงถึงว่า ไปเล่าให้ใครก็ไม่เชื่อไปบอกให้ใครก็ไม่ฟัง เรื่องราวของน้องอิงเนี่ยที่บอสโจจะเอามาทำ หนัง แล้วก็เอามาเปิดในกลุ่มปิดนะคิดว่าคงเขียนบทเขียนบทอะไรบางเรื่องบางราวไว้แล้วล่ะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริง น่าติดตาม ถ้าลุงจะบอกว่า เอ้ย เด็กอายุสิบเก้ามี รายได้มีเงินในบัญชีนับสิบสิบล้านมีบ้านมีรถมีที่ดินมีรวมๆร่วม สามสี่สิบ ล้านเนี่ย เป็นไปได้ไหม อายุสิบเก้านะ บ้านนอกนะความรู้ยังไม่จบแค่ จบแค่มสามตอนนี้เรียนกศนอยู่นะ ไม่มีใครเชื่อหรอกจริงนะ แต่ เป็นไปแล้ว สุดจริง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่สุดจริง เรื่องราวอันนี้มันเป็นบทเรียนหรือเป็นบททดสอบความพยายามของคนคนหนึ่งที่จะต่อสู้ชีวิต ไม่ยอมแพ้ อุปสรรคใดๆถึงแม้ต้นทุนต่ำมากๆต้นทุนชีวิตต่ำถือว่าต่ำมากๆเลยนะครับ ไปร้องตามตลาดนัดไปอาศัย คนโน้นคนนี้เพื่อที่จะให้ตัวเองถีบตัวเองให้สูงขึ้นและ อยู่มาวันหนึ่งก็มีจังหวะโอกาสที่ดีที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองโดยได้รับโอกาสจากบอสโจ ตั้งแต่วันที่ได้รับโอกาสจนถึงวันนี้นะครับน้องก้าวกระโดดนะ ปั๊บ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  ยังไม่มีใคร ลบ ประวัติศาสตร์อันนี้ของน้องได้เลยภายในสองปีเศษๆของวงสาวน้อยนะของวงอื่นๆเอาด้วยอะเอาในบรรดาหมอลำทั้งหมดเลย ยังไม่มีใครคนใดที่สร้างฐานะได้เร็วแรงขนาดนี้ สร้างความเปลี่ยนแปลงของชีวิตได้เร็วแรงขนาดนี้ มีอุ๋งอิ๋งเนี่ยที่ลุงเห็น จริงไหมถ้าจริงคอมเมนต์มา ลุงถึงบอกว่า หลายๆครอบครัว ไม่ใช่ไม่เก่งไม่ใช่ไม่ดีไม่ใช่ไม่มี แต่ องค์ประกอบอื่นๆมันสมบูรณ์แต่ขาดอยู่องค์ประกอบหนึ่งที่ไม่สมบูรณ์ก็คือบุญวาสนา องค์ประกอบอื่นๆมี สวยรวยเก่งทุกอย่างมีแต่ บุญวาสนาไม่มีก็ไม่ได้นะไม่ใช่จะดังลูกคนรวยไม่ใช่จะดัง มันเป็นเหตุปัจจัยที่สะสมมามองไม่เห็นแต่มีจริง ลุงถึงโอ้สุดยอดนะความเป็นอุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปสนุกสนานของลูกด้วยนะดู
ความจริงที่น้องเฮ็ดได้ตอบแทนหัวใจอาย ขออนุญาตนะจ๊ะ ชีเป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่ชีเป็นดาวประจำแก๊งนางฟ้า อาชีจอยชีมวนชีมวนสา ชีเป็นตัวแทนหมู่บ้านลูกกองดังปังปังชีบอเด้งตึงเพื่อนสาวปล่อยจึงบอกเคยแต่ผ่านชีส่งสายตา ผ่านดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีจะสะบัดที่งัดให้หมดต้องกลัวยศที่นะ ที่เพื่อนเฮ้ยเพื่อนสาวก็จ้างต้องหลีกทางให้นะเดินบินมาเล ชีจัดเต็มในแต่ละมือในแต่ละเดย์เอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะมีจงจะมีเฮจะมีตายอตานคอยที่เสิร์ฟไปเตยพัง ชีจัดหนักตลอดเด โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วชีจะสะบัดชีงัดที่หมดต้องกลัวยศให้นะ ที่เพื่อนเฮ้ยเพื่อนสาวก็จ้างต้องหลีกทางให้นะเดินบินมาเล ชีจัดเต็มในแต่ละมือในแต่ละเดย์เอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ เสียงปรบมือสวยๆจ้า ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะจ๊ะบุญปรบมือไปถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอเสียง เอฟ ซี สาวหน่อยดังๆเนี่ยจ้า อ่ะเต็มสนามเลยเนาะเมเนาะขอบคุณที่ให้การต้อนรับสาวน้อยนะคะ สวัสดีออนซอนอีสานด้วยนะคะ
ใช่ละยุเจไหนล่ะ
ยุแจ๊บุญละไปไฟเมียนเดียวว่ะ
ปาดยังเบิ่งบ่อิ่มอยู่เดี๋ยวแต่แต่มือฝนตกค่ำอยู่พุ่นน่ะตะบันแพง มาหอดผีคือเก่า ใช่ละ
มาเต็มคณะมาเนาะออนซอนอีสาน
ใช่ละเกลิมีของอีใช่ละบ่ได้นี่
คือว่าเห็นตีขอบเวที
ชาชาอ่า
เป็นไง แจ๋ว สร้างได้ขนาดนี้สุดยอดนะ ของแท้หาไม่ได้ในวงสาวน้อย คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย